พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณอาบิเกล คอนโบ โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่อง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 25 ถึง 31 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 31 แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย คุณอาบิเกล คอนโบเป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ดิฉันเข้าเรียนในชั้นเรียนพิเศษ ในช่วงหนึ่งของบทเรียนหนึ่ง เราถูกท้าทายให้ค้นหาภาพทางสื่อออนไลน์ที่ทำให้เรานึกถึงพระเจ้า ภาพที่ดิฉันพบคือทุ่งหญ้าโล่งๆที่มีแสงแดดอันอบอุ่น ภาพนั้นทำให้ดิฉันนึกถึงช่วงเวลาที่ดีๆที่ดิฉันมีในค่ายฤดูร้อนของคริสตจักร เหนือภาพคือข้อพระคัมภีร์ที่ยกมาในวันนี้ ดิฉันตัดสินใจใช้รูปภาพดังกล่าวเป็นพื้นหลังโทรศัพท์เพื่อให้ดูได้ตลอดทั้งวัน เป็นการเตือนใจที่ดีให้มองหาพระเจ้าในชีวิตประจำวัน แม้ในช่วงเวลาที่ลำบากที่ดิฉันสงสัยว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยหรือไม่ ภาพนี้และข้อพระคัมภีร์ยังคงย้ำเตือนดิฉันว่า ดิฉันเป็นลูกของพระเจ้า และความเชื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของดิฉันตลอดไป ตอนนี้ดิฉันแน่ใจว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างน้อยหนึ่งเครื่องของดิฉันมีหน้าจอล็อกที่ทำให้ดิฉันนึกถึงพระเจ้า ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ย่อมเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับเราแต่ละคน แต่เราสามารถหาวิธีเล็กน้อยที่จะเตือนใจตัวเองว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้เราเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพระเจ้าเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คนหนุ่มสาวที่กำลังเติบโตในความเชื่อ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสถิตกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นถึงพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ